สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะ แล้วก็พามาขอโชคขอลาภนะคะลาวพัฒนางวดประจำวันที่เจ็ดนะคะ ซึ่งเป็นวันพุธเนาะ ใครจะหมานจะเฮงจะปังเนาะนะคะ เอามารับเอาความหมานความเฮงความปังนะคะ แอดก็จุดธูปนะคะ ขอโชคขอลาภนะคะ ขอสามตัวตรงให้ เอฟ ซี นะคะ งวดก่อนนี่แปดหกเก้านะคะ แปดหกเก้าหรือแปดเก้าหกจำไม่ได้ นี่แหละค่ะ แปดหกเก้า หวยออก เอ่อ สองเจ็ดเก้านะคะ หกสองเจ็ดเก้า อ่า มีหกมีเก้ามานะคะ โอ้ เพิ่น แต่ว่า เอฟ ซี ชอบเอาไปซื้อขึ้นแต้มลงแต้มนะคะ แอดก็ทำไม่เป็นนะคะ โอ้ย เพิ่นก็ถือกันทุกงวดได้ละค่ะ เพิ่นเอาไปขยับแต้มนะคะ ซื้อขึ้นลงนะแม่ ขึ้นแต้มลงแต้มอีหยังเนาะ แต่แอดเออ แต่ถ้าเราก็ดักขึ้นดักลงเนาะ โอ้ แต่แอดชอบเอาตัวเด่นนะคะ เอาตัวเด่นนะคะทุกคน งวดก่อนนี้ก็เข้าทั้งหกทั้งเก้านะคะ แปดไม่มานะคะ แปดไม่มา ให้แปดหกเก้านี่แหละมั้ง ง่วง เอา ใครที่ผ่านไปผ่านมานะคะ เอาไปหมาน เอาไปเฮง เอาไปปังกันมาดูกันนะคะ ว่าตัวไหนจะมานะคะ ใครจะปังก่อนเพื่อนนะคะ เม็ดเดียวแอดจะมาไหมเนาะ เม็ดเดียว ใครจะปัง อ้าว มาแล้วนะคะทุกคน หกค่ะ เอาละค่ะ เม็ดเดียวมาแล้วนะคะ หกใช่ไหมนะ เลขหกนะคะ เอาละเจ้าที่เจ้าทาง แม่นก็สูตรก็เจ้าที่นี่แหละค่ะ ตัวเด่นนะคะ เข้าเกือบทุกงวดนะคะ ตัวเด่น งวดละตัวสองตัว แต่ส่วนมากจะชอบไปบน <laughs> ช่วงนี้ ช่วงนี้เจ้าที่เจ้าทางให้แต่ตัวเด่นนะคะ เจ้าที่เจ้าทางบอกสู้ไม่ไหว เจ้าที่เจ้าทางก็สู้ลาวพัฒนาไม่ไหวนะคะ บางครั้งก็เหมือนออกสวยสวยๆเนาะทุกคนเนาะ บางครั้งก็ออกเหมือนให้เราหลงทิศหลงทางนะคะ ให้เราไปตามเลขดังอย่างนั้นนะคะ โอ้ มันก็เป็นแต่ออกจริงๆในงวดก่อนนี้นะคะ แปดหนึ่ง โอ้ มันก็น่าออกจริงๆนะคะ เอางวดนี้ตัวไหนดังมาบอกเอสหน่อยเด้อทุกคน เอานี่นะคะ งูเห่านะคะ งูเห่ามาอีกแล้วทุกคน วันก่อนงวดก่อนนี่อันงูจงอางหรืองูเหลี่ยมมากินมากินมากินไก่นะคะ บ้านเลขที่แอดอะไรนะ สามเจ็ดเก้าเจ็ดสามเก้า อะไรที่แอดบอกนะคะ ก็เต็มเต็มกันไปนะคะ เอ้ย ถ้ามาสามนี่บันเทิงเลยนะคะ แต่มันมาสองเนาะ เอามาอีกแล้วนะคะ มาอีกแล้วเป็นงูเห่าทีนี้นะคะ งูเห่านะคะ ม่องเท่งหนึ่งตาย ม่องเท่งหนึ่งนะคะ เจ็บสามนะคะ หมาแอดเจ็บทุกตัวเลยค่ะ ดีนะไปช่วยทันค่ะทุกคน โอ้ยตัวใหญ่มาก ตัวใหญ่มากเลยนะคะ ก็อย่าให้ทางใครทางมันอยู่หรอกค่ะ แต่ว่างูเห่านะคะทุกคน งูเห่าเลยเฮ้ย ว้าย บันเทิงจะเรื่องจะจังได้จังมาเฮือนคน เขาก็อยู่ตรงเล้าไก่นู่นแหละค่ะ ไม่ได้มาบ้านคนหรอก แต่ว่าน่ากลัวเลยงูเห่า โชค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  โอ้ย หมดเคราะห์หมดโศกหมดโรคหมดภัยเด้อค่ะ ทางใครทางมัน เอานี่ละค่ะ หมาแอดเจ็บค่ะ ก็ที่แบบวุ่นๆนะคะ ไม่ได้ตอบคอมเมนต์ เอฟ ซี นะคะ หมาเป็นไปสู้รบกับงูเห่าบู๊มีแต่ตัวใหญ่ๆ งูน่ากลัวมากเลยนะคะทุกคน มาอีกแล้วค่ะ มันสิแมนบอก แต่ว่าถ้าอย่างเงี้ยชอบออกรัฐบาลไทยค่ะ รัฐบาลไทยนี่จับไว้โหลดนั่น สามเจ็ดเก้า ต้องมีแหละ ต้องได้ต้องโดนละค่ะ แต่ลาวพัฒนาก็ได้แล้วได้เจ็ดเก้างวดก่อนเนาะ งวดนี้จะเป็นตัวไหนเนาะวะ ขอเจ้าที่เจ้าทางนะคะ เอาเผื่อชอบด้วยนะคะ เจ็ดสามเก้า เลขบ้าน เจ็ดสามเก้า เอ็กก็กลับหัว เจ็ดสามหก นะคะ กลับไปกลับมา โอ้ แต่ก็สวย จะออกอีกอยู่บ่ ออกไปแล้วได้ เจ็ดเก้า งวดก่อนนะคะ งวดก่อน โอ้ เกือบเป็น สามเจ็ดเก้า โอ้ ถ้า สามเจ็ดเก้า นี่ได้เฮกันทั้งแถบเลยนะคะ แต่ว่าเป็น สองเจ็ดเก้า นะคะ เอือ เกือบแล้ว งูเห่า เอ้ย หมาแอดตอนนี้กำลังตาลืมไม่ขึ้นค่ะ ทั้งสามตัว แม่ง ดึงมันออกไม่ทันค่ะ สู้มันไม่ไหว สู้แรงมันไม่ไหวหมา มันก็จะไปช่วยเห่าช่วยกัดอะ ตัวหนึ่งดึงหาง ตัวหนึ่งดึงแม่ง ไอ้งูมันก็พ่นพิษนะคะ มันก็พ่นพิษเนาะ โอ้โห เหมือนไอ้นี่เลย ปิ้วปิ้วปิ้ว เหมือนฉีดปืนฉีดน้ำมาพิษมันนะคะทุกคน ตาหมาตัวบวม เอ้า หกเก้าข่อยมาแล้ว เอาแล้วครับ เอาแล้ว เอาแล้ว หกเก้า หกเก้า หกหกเก้าเก้า เอามีสิทธิ์ลุ้นละเฮ้ย เม็ดเดียว เอาเม็ดเดียวนะคะ เขียนจะเขียนเม็ดเดียว หก หกห้าหกเก้า ดันเขียนแต่หกห้าหกห้า เอาแล้วค่ะ หกกับเก้า เจ้าที่กลับหัวให้แล้วด้วยนะคะ หกเก้า ก็อย่าลืมแปลงเป็น หกหกเก้าเก้า เด้อค่ะ หกหกเก้าเก้า จะเบิ้ลจะหาไหมนะคะ วันพุธเป็นตะเบิ้ลอยู่บ่จ๊ะ เลขขึ้นสูงเด้อ ไม่ใช่มันจะออกเลขคล้ายๆเลขวันพระนี่บ่ค่ะ มี มีหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ขึ้นไปทางสูงๆนู่น ตัวไหนแล้วจะมาประกบเนาะโอ้ยอยากมีตาทิพย์เด้เอาเม็ดเดียวแขนแขนให้ เอฟ ซี เลยนะคะ โอ้แบบว่าคือจังในอันนิยายนี่นะคะ ย้อนเวลากลับไปนะคะ ไปอนาคตก่อนแล้วก็กลับมานะคะเอาหวยให้ เอฟ ซี <laughs> ฝันอยู่ค่ะฝัน ฝันจริงๆค่ะ ฝันจริงจัง เอาเนาะ อยากได้โมเมนต์แบบนั้นเนี่ยบ่เห็นบ่ในนิยายเนาะทุกคนเนาะ เอาลาวพัฒนาเด้อค่ะเจ้าที่เจ้าทางสาธุลูกขอลาวพัฒนานะคะสามตัวตรงให้ เอฟ ซี ในเด้อเพิ่นสิได้มีเงินกินเงินใส่เงินนี่กันเนาะโอ้เพิ่นมาติดตามไกเพิ่นร่ำเพิ่นรวยเด้อจ้ะอย่าเจ็บอย่าจนมั่งมีสีสุขนะคะ สุขภาพแข็งแรงนะคะ คิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองนะคะ มารับเอาความหมานความเฮงความปังนะคะ ความรวยกันเด้อจ้ะใครที่ผ่านไปผ่านมานี่ก็สาธุเอานะคะ คนที่สุขภาพไม่แข็งแรงก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะคะ แต่ถ้ามีเงินก็แข็งแรงกันได้ทันทีนะคะ นี่ละสามตัวตรงนะคะสามตัวตรงโอ้ยเจ้าที่เจ้าทาง คือพิษแต้มตลอดแต้มแบบคือแบบแต้มหนึ่งตลอดให้ห้าสองออกให้สองห้าออกสองสี่อย่างเงี้ยค่ะทุกคนตลอดเลยนะคะเนี่ยให้หกแปดหกเก้าออกเอ่อเจ็ดเก้าเห็นบ่โอ้ยแอดกับเปียบ่ปิดเลยแบบแอดก็มีแต่แปลงร่างกลับหัวกลับไอ้นี่เอานะคะ ขึ้นแต้มลงแต้มว่าถ้าขึ้นแต้มเราจะไปขึ้นตรงไหนแล้วคะนี่เก้าก็เป็นศูนย์อย่างนี้บ่ค่ะโอ้แอดก็แจ็คสิเปียแนวใดขึ้นแต้มจังไดบอกแอดน้ำเนี่ย <laughs> ขยับยังไงขยับตัวหน้าขยับตัวหลังตัวกลางบ่ค่ะโอ้ยลายตัวเลขสูตรกับยังโอ้แต่ว่ามี เอฟ ซี หลายท่านนะคะขยับขึ้นขยับลงเพิ่นก็เอาอยู่แต่น้ำเลขถูกนี่ค่ะเพิ่นก็ได้เกือบทุกงวดได้ล่ะมีแต่แอดนี่ละนั่งเฮ็ดซีวีอยู่ค่ะเอาแอดซื้อเนาะเพิ่นบอกสองหาเฮาก็สองหาตัวเนาะเฮาสิไปสองสี่จังได๋ว้ายเฮาก็ซื้อเนาะเอาแล้วก็แอดนะคะแอดก็ตัดชุดนะคะตัดชุดเอ่อสามตัวนะคะสามตัวตรงนะคะตัดจากเอ่อตัดแต้มนะคะตัดแต้มตัดดับตัดอะไรทุกสิ่งทุกอย่างแล้วนะคะเหลือยี่สิบเก้าชุดนะคะอย่าลืมมารับชมรับฟังเด้อค่ะทุกคนสามตัวนะคะสามตัวค่ะทุกคนแอดตัดจากสองร้อยสิบหกชุดแม่นบ่สิบหกตัวนะคะ เอฟ ซี บอกตัดให้หนูเบิ่งแน่ว่าสันตัดให้ดูหน่อยนะแอดว่าสันเอาแอดก็ตัดออกหมดเลยแล้ว เอฟ ซี บอกตัดเลยตัดเลยว่าสันแอดก็ตัดดับตัดแต้มนะคะดับแต้มนะคะแล้วก็อีหยังแหละเขาเอามาให้อันนี้เขาแอดก็ตัดเบิดแล้วค่ะเหลืออยู่ยี่สิบเก้าชุดเอารอชมเด้อค่ะรอชมนะคะเหลืออยู่ยี่สิบเก้าชุดนะคะเอาใครอยากวัดดวงวัดใจก็ไปนะคะลองดูนะคะทุกคนใครจะหมานใครจะเฮงใครจะปังนะคะ โอ้ยแอดก็ง่วงค่ะ อ้าวรอรับชมรับฟังเด้อเดี๋ยวลงเลขธูปเสร็จนะคะ ลงเลขธูปเสร็จจะลงให้ดูนะคะ ลงให้ดูไม่สายแน่นอน เอ่อ ก่อนเที่ยงแน่นอนนะคะ ทุกคนกินข้าวเที่ยงนะคะ ก็จะได้ดูแนวทางนะคะ เพราะว่า เอฟ ซี บอกว่า เอ่อ พักเที่ยงนะคะ ก็อยากเข้ามาดูคลิปว่าซาน ลงไวๆหน่อยแอดว่าซันโอ้ยลังเทื่อแอดก็ลืมรับค่าโทรศัพท์ อ้ายว้ายทุกคนคืองามแท้เลขไม่อัดไม่เฮ้ย ว้าย สวยงามพระรามแปดมาก เฮ้ยอย่าตัวหนูเด้ <laughs> อย่าตัวหนูเด้จ้ะ หกเก้าศูนย์นั่นเข่าแต้มพอดีแต้มห้า หกเก้าศูนย์ทุกคนเอาแม่อัดไม่เฮ้ย ศูนย์เก้าหกนะคะ ศูนย์เก้าหกหกเก้าศูนย์ เมียนค่ะค่ะนะ ศูนย์เก้าหกนะคะ ศูนย์เก้าหก หกหก ศูนย์เก้าเก้าศูนย์นะคะ ทุกคน ศูนย์ศูนย์หก ศูนย์ศูนย์เก้านะคะ เอาแต่แอดชอบแปลงเก้าเป็นหนึ่งนะคะ ก็จะแอดก็จะไป ศูนย์เก้าหก หนึ่งเก้าหกนะคะ แอดชอบแปลงศูนย์เป็นหนึ่งนะคะ มันจะชอบมาคู่กันนะคะ ระหว่างกิ๊กกับชู้นะคะ เก้าศูนย์เก้าหนึ่ง หกศูนย์หกหนึ่ง อะไรประมาณนี้หรือเปล่า เอานี่ละค่ะ เอาตรงๆนี่แหละค่ะ สามตัวตรงนะคะ เจ้าที่เจ้าทางให้สามตัวตรงแล้วอย่าแปลไปหลายความหลาย เอฟ ซี ว่าเอาเอ็ดก็ว่าไปตามภาษาเอ็ดเนาะนี่ หกเก้าศูนย์นะคะ ทุกคน หกเก้าศูนย์ โอ้ย เลขถือใจหลายคนคักบาทนี่ โอ้ย เจ้าที่ก็จะเป็นเอาใจเพิ่นคัก <laughs> เอาปังๆนะคะ นั่นเจ้าที่เพิ่นจุดตรงหกไว้แสดงว่าหกมานะคะ เนี่ยเห็นไหมเพิ่นจุดดำๆไว้หมองหกอะค่ะ เพิ่นจุดดำๆไว้หมองหกแสดงว่าต้องเป็นหกค่ะ หก หกมาแท้เพิ่นว่าว่าซะ อันนี้แอดเดาเอานะคะทุกคน แอดเดาเอาค่ะ เดาเอานะคะ เอาไปมาเอาไปเฮงเอาไปปังกันนะคะ นี่นะคะ ก็เป็นเพียงแค่แนวทางนะคะ ความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ ใครที่ชอบก็จัดไปนะคะ ช่องของแอดหลากหลายแนวทางเหลือเกินนะคะ ดวงใครดวงมันบางท่านก็ได้ บางท่านก็ไม่ได้เนาะ อย่าว่าแต่บางท่านเลยแอดมินก็ยังไม่ได้นะคะ บางครั้งบางครานะคะ แต่เราก็อายอมรับความเป็นจริงนะคะ ได้ก็บอกว่าได้ บ่ได้ก็บอกว่าบ่ได้เนาะ เฮ้ย ท้อแท้ใจว่าสัน เอฟ ซี ว่า อาสู้ๆนะคะ ไม่ไหวก็เข้ามาคุยกันได้ค่ะ เข้ามาพูดคุยกันได้นะคะ พบปะสังสรรค์กันได้ ทุกคนไม่จำเป็นต้องโอ้ยเข้ามาแล้วต้องไปตลอดนะคะ แต่ว่ามันก็มีกิเลสนะคะ ทุกคน เห็นเขาถือสะซ่ายาอย่างอยู่โอ้ยกว่าสิถือกะอัน อันเห็นแต่ตอนถือเด้เฮ้ย ตอนไม่ถูกเราก็เงียบไว้นะคะ ตอนบ่ถือเขาก็เงียบไว้ให้อย่าปากให้ไผได้ยิน ตอนถือเขาก็กรีดดังๆโลดค่ะ ให้หมู่ได้ยินนำตอนถือนะ แต่ตอนบ่ถือนั้นเงียบไว้ค่ะ อย่าให้ไผได้ยิน เขาสิฮู้ <laughs> หยอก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  เอานี่นะคะหกเก้าศูนย์นะคะเลขทูปมาแล้วนะคะป๊าดสวยงามพระรามแปดค่ะหกเก้าศูนย์นะคะหกเก้าศูนย์เอาแปลงกันเอานะคะเจ้าที่จุดไว้แล้วสีดำๆเจ้าที่บอกหกมาแน่นอนว่าสั่น เอ็ดกระเตะเขาโกเจ้าของแล้วสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะใครที่มาเห็นเลขทูปนี้นะคะขอให้มานขอให้เฮงขอให้ปังขอให้ร่ำรวยนะคะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ